บุ๋มปนัดดาเปิดศักราชใหม่ ประกาศลั่นต้อนรับผัวใหม่เข้ามาเด้อ นักแสดงพิธีกรแนวหน้าของเมืองไทยอย่างบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี ที่นอกจากจะสวยทั้งมากความสามารถแล้ว ยังเป็นสาวแกร่งขวัญใจใครหลายๆคนอีกด้วย และถึงแม้จะโหมงาน 7 วันหนักขนาดไหน แม่บุ๋มก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองดูโทรมหรือแย่เลย เพราะหมั่นออกกำลังกายตลอด จากน้ำหนัก 85 กิโลกรัม จนปัจจุบันดูแลตัวเองกลับมามีหุ่นแซ่บอวบอั่นได้เหมือนเดิมแล้ว และล่าสุดแม่บุ๋มก็ได้โพสต์ภาพยิ้มรับศักราชใหม่ปี 2021 พร้อมแคปชั่นเด็ดๆว่าอะไรไม่ดีขอจงหายไป ต้อนรับผัวใหม่เข้ามาเด้อค่ะ และถ้ายังไม่รู้ว่าชีวิตจะทำอะไรต่อไป จะสู้ต่อไปยังไง ก็แค่ก้มหน้าแล้วเดินต่อไป เมื่อถึงเวลาเราจะเจอทางออกเอง แต่เราต้องเดินและสู้ก่อน #บุ๋มเชื่อแบบนั้น งานนี้บรรดาแฟนๆต่างเข้ามากดไลค์ถูกใจกันรัวๆ เอาเป็นว่าปีนี้แม่บุ๋มจะมีข่าวดีเรื่องหนุ่มๆหรือเปล่า รอติดตามลุ้นกันต่อไปจ้า